สวัสดีพี่น้องเชิญพบกับช่องบ่าวนัดคนไทยบ้าน Channel เนาะครับ มื้อนี้มาเบิ่งเด้อครับกับข้าวคอนวอยพนักงานฟอหน้าเวที มีหยังกินแหน่ เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ พี่น้อง คั่วไก่คั่วพริกแกงไก่ เนี่ย พ่อครัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ครัวสวัสดีครับ นี่เห็นบ่ แม่ครัวแล้วเขินกล้องพี่น้องถามแล้วแล้วแล้วบอกเราอายกล้องพะนะ <laughs> เออ แม่น คันว่าคันคันเราเขินแล้วเราเชียร์กับข้าวบ่แซ่บหน้าเราอ่ะเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง คั่วไก่เด้ แม่ครัวเป็นมาแต่ไกลๆที่พี่น้องหามาแต่ชัยภูมิปุ่น อ่า อดีตตะกี้เป็นแม่ครัวรถแห่บ่ แม่นบัดนี้รถแห่เพิ่นขายให้บอสแล้วมาอยู่อันสาวน้อยแล้วแม่ครัวก็เลยตามมาพี่น้องมาแต่ชัยภูมิพุ่นจตุรัสพุ่น นี่ใส่ฮอดใบมะกรูด เนี่ย เสียบบ่พี่น้อง โอ้ยมีข้าวปุ้นนะพี่น้องใส่ข้าวปุ้นกินคือแซ่บ นี่ บัดนี้ อันนี้ อ่อมเนื้อ ข้าวสวย
มาตรฐาน ประมาณอย่างนี้
อัน ผัดถั่วฝักยาว
เต้นหนู
แกงจืดโครงไก่ พ่อครัวคนนี้ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องนี่ถึงออกเหล็กถึงปีนนั่งลานถึงเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดได้ซุอย่าง
สามอย่างร้อย
สากกระเบือยันเรือรบพี่น้อง เออเฮ็ดกับข้าวก็ได้ยังโสดได้พี่น้องคันผู้ใดบ่ทันมีครอบครัวก็จีบได้เด้อบัดนี้
มาตรฐาน
<laughs> แม่นทักมาโลดพี่น้อง เราขยันซะได้นี่น่ะ เฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างพี่น้องกับข้าวกับข้าวนี่เคียงปรุง
เออใส่ไปก่อนรถไอ้ โลเป็นยังไอ้ใส่ไอ้ขึ้นแล้วนั่งลงเสียถ้ามันกองขาด
นี่ เบิ่งวิธีการทำเนาะโหด จานเบิด รอมันเดือดครับรอเดือดรอเดือด
ไปเรียกไปโรงเรียนบอก
ไปหยังเกาะ
กินข้าวแล้วบ่นั่น
ใบอันนี้บ่
กินข้าวแล้วบ่
มันใส่พัดนี่บ่ ที่ไปเอาใส่เหรอ
บ่ บ่กินยำบ่กินยำจะให้จะดอก
ไปเก็บใส่ มีอยู่บ่ ห่วยคือที่แซ่บแต่บัดนี้อยู่หลังห้องน้ำพะนะ เนี่ย
ผมจะเจอให้บอกแล้วมาดินะบอกว่า
มีข้าวปุ้นเนาะคือที่แซ่บ จานเบิร์ด
ครับผม
กินข้าวนะยัง
ยังครับโอ้ยบ่สุภาพปานใดเด้อเดี๋ยว
ปาดใส่ยังซี่แหละคือ
เดี๋ยวมันจิตอันนี้จิตเหลืองจิตเหลือง
<laughs>
แล้วตั้มไปกินข้าวไป
เห็นบ่นี่พี่น้อง มีข้าวปุ้นเนาะ คืออีแซ่บวะ
เดี๋ยวไปมา
อันเพิ่นเฮ็ดขัวไก่ไหมเป็นคือเป็นตาแซ่บแท้
เจ้าพอดีเลยวะ
มีข้าวปุ้นคือสิคักเนาะจานบูด
โอ้นั่นบ่ โอ้วันนี้กับเจ้าเจ้าโดนแล้ว
นี่เด้ข้าวเจ้าตักมาเลย
เออวันละ
กินนี่อาจารย์เบิด
อันนี้ยังบ่ทันสุกให้มันเดือดจักหน่อยก่อน
ผมว่าพี่แม่ตัวนี้กับคนนี้ไม่เคยทำ
ยังบ่เดือด พะเนียงไก่บ่
จำมาแล้วคือ
พะเนียงไก่โอ้ปิ้วปิ้วปิ้วถ้วยโฟมปิ้วบัดนี่มีแต่ถ้วยใหม่ๆโอ้ย
อันนี้
ไปแล้ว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 มีแต่ถ้วยใหม่ๆ
เอาตอนไหน
เออพยายามบ่มีก็บ่มีเด้
กินต่อ
เอาไปอะไรกันพี่น่ะ
นี่ผู้เฮ็ด พี่น้อง
ทานข้าวไหมครับ
ใส่ยังนั่น
ผงชูรส
แป้งนัวบ่
ครับ
แซ่บเว้ย แซ่บไว้ไก่ลองซิมเบิ่ง
ยังไม่ปรุง
ใส่ได้บ่
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาอีกแล้วว่าจาง
กินอะไรก็ต้องไปกิน กินนี่แล้ว
หอมห่วยๆว่ะ
เดี๋ยวออมบัดนี้บ่มีคนกินบ่บัดนี้
เออออมเนื้อ
โอ้ผมมองไหม เปียก เปียก